สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับก็วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง ISUZU
4U
เนี่ยเตรียมกันมาดี
อ่า
คลิปที่แล้วเราพาไปดู 4 ประตู
อ่ะ
แต่ว่าเป็นตัวเตี้ยตัวต่ำ
ตัวเตี้ยตัวเตี้ย
เดี๋ยววันนี้พามาดูตัวสูงบ้างเกือบต้องบอกว่าเป็นเกือบรุ่นเกือบแบบ
ครับ
top เลย
รุ่นท็อปละ
ในที่มีชุดแต่งจากโรงงานเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
วันนี้เราอยู่ในรุ่นอะไรครับ ที่จะพามาดูวันนี้
ตัวนี้เป็น X Series นะครับ 4 ประตูนะครับ เครื่อง 1.9 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
อ๋อ
ก็คือท็อปสุดใน X Series ละ
ใน X Series แล้วตัวนี้
ใช่ใช่
4 ประตูเนี่ยก็คือมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับ แล้วสีรถอะครับ แนะนำหน่อยนิด ถ้าใครแบบสนใจอยู่มีสีอะไรบ้าง
สีรถเดิมทีของเราเนี่ยจะมีแค่ 2 สี จะมีแค่สีดำกับสีขาวมุก
ครับ
นะครับ ในปี MY 23เนี่ยก็คือเพิ่มสีเทาโอเปกเพิ่มเข้ามา
อ๋อก็คือเทาใหม่เทานี้เลยนะครับต้องบอกว่าเทานี้เป็นสีที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่
เทาใหม่เทาใหม่ใช่ เพิ่มเข้ามาใหม่
แล้วราคาเป็นไงบ้างครับตัวนี้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้
ราคาเกียร์ออโต้ตอนนี้อยู่ที่ 992,000 บาทนะครับ จะเป็นสีดำ
992,000 บาทโอเค
กับสีเทานี้
2สี
2 สี
ครับ
ถ้าสีขาวมุกจะอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ
โอเคแต่ว่าเกียร์ธรรมดาคือค่าเกียร์ถูกไป 40,000 ถ้าใครอยากได้เกียร์
ที่ถูกไป 40,000ใช่
manual นะครับไม่อยากได้ออโต้ก็คือราคาลดไป 40,000 ค่าเกียร์
ลดไป 40,000 ใช่ครับ
เดี๋ยวพามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ถ้าสมมุติแบบ FC ดูอยู่เนี่ยในช่อง
อืม
YouTube สนใจครับอยากให้พาดูว่าเอ้ยกำลังลังเลอยู่กำลังตัดสินใจเทียบเนาะถ้า rate ราคาเนี่ยใกล้เคียงถ้าอย่างที่เราดูก็จะมีตัวเกรด ZP
อ่า อ่า ได้ เกรด Z
หรือจะขยับขึ้นไปก็จะเป็นเกรด M
ครับ
ท็อปสุดนะครับเดี๋ยวพามาดูข้อแตกต่างกันบ้างเนาะอ่ะเชิญเลยเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อน
อืม ครับ นะครับ เริ่มต้นก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ ยังเหมือนเดิมนะกิมมิคของเขาโลโก้แดงนะครับ ตามมาด้วยกระจังหน้า2ชั้นเหมือนเดิมแต่สังเกตมันจะเป็นสีดำเงาสลับกับสีแดงใช่
มีโลโก้แดง สีแดงโอเคแต่แดงตัวนี้จะไม่ใช่แดงสดจะเป็นแดงแบบออกแดงเลือดหมู
ใช่ ออกเลือดหมูเลือดหมูนิดๆคุมโทนใช่
ก็คุมโทนไปเลย นะครับแล้วก็เอกลักษณ์โลโก้สีแดง
นะครับ โลโก้สีแดงเหมือนเดิมจะมีอยู่ใน X Series ทุกรุ่นเลย นะครับ
X Series สังเกตง่ายๆลายสติกเกอร์
ลายสติกเกอร์นะครับ
อย่างที่บอก X Series เนี่ยเดิมทีสติกเกอร์ถ้าเป็นตัวแบบ MY 20อะไรเงี้ยสติกเกอร์มันจะเปลี่ยนจากโฉมเดิมไปเลย
เปลี่ยนมันก็เนี้ยอันนี้คือเปลี่ยนลายมาด้วยนะ
ก็คือเป็นจุดเด่น
เปลี่ยนออกเป็นลายตารางมา
เปลี่ยนลายมาด้วยตัวใหม่นะครับ
ใช่นะครับ
แล้วชุดไฟเป็นไงบ้างครับตัวนี้
ส่วนลงมาไฟก็คือยังเหมือนเดิมครับ ยังเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกก็เป็น LED มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
LED ก็คือเหมือนเกรดเดียวกับตัว ZP ตัว M เลยเหมือนกันเลยเนาะแต่ว่าต่างตัว
ตัวใช่ใช่ถูกต้อง นะครับ
ZP ตัว M กระจังหน้าจะไม่ใช่แบบนี้
กระจังหน้าใช่
นะครับ
นะครับ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับ
ที่ต่างไป
เป็นสเกิร์ตด้านหน้า
อ๋อส
สเกิร์ต
เกิร์ตของ X Series เลย
ใช่ของ X Series ก็คือทุกอย่างตัวนี้ก็คือมาจากโรงงานแบบนี้หมดเลยนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ถูกตกแต่งเพิ่มนะครับแล้วก็ใน
โอเค
MY 23เนี่ยเขามีเพิ่มตัวลิ้นข้างหน้ามาให้เป็นดูสีแบบ
ก็คือจะเป็นสีเงินแบบนี้คุมโทนตัดดำ
สีเงินเงินใช่คุมโทนใช่ครับ
โหต้องบอกว่าก็ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ใช่ดูสวยขึ้น
ครับ โอ้ต้องบอกว่าก็โดยภาพรวมแล้วก็คือตัว body ตัวไฟมันก็เหมือนกันแต่ว่าจะเพิ่มตัวสเกิร์ตแล้วก็สีกระจังหน้า
เหมือนกัน เพิ่มสเกิร์ต ใช่
แล้วก็ลายสติกเกอร์
ลายสติกเกอร์ที่เปลี่ยนถูกต้องครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันมา
นะครับ ด้านข้างโอเคนะครับ
โอ้นี่เลยจุดเด่น
ตัว X เหมือนเดิมใช่
X Series ต้องมีตัว X
ใช่ นะครับ
อันนี้คือมีทั้งสองฝั่ง
มีสองฝั่งเหมือนกัน
โอเค
นะครับ แล้วก็ล้อยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ
แล้วตัวล้อ
เป็นล้อขอบ 18 นิ้วสีดำเงาเหมือนเดิม
โอเค
ครับแล้วก็เป็นล้อเหมือนตัว Z นี่แหละแต่ว่าเป็นสีดำนะครับยาง
ลายเดียวกันตัว
ลายเดียวกันลายเดียวกัน
Z จะเป็นลายออกเงินเงิน
เงาเงินขาวๆใช่
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำเงา
สีดำเงานะครับ
ครับ แล้วตัวยางก็ได้ Bridgestone ด้วยแบบนี้
ตัวยาง Bridgestone Duravit ใช่ซีรีส์ก็เป็น
เลย
265 60 นะครับ R18 เหมือนเดิม
ก็เป็นสเปคเดียวกัน
สเปคเดิมใช่
ก็คือเป็นสเปคของรถยกสูง
ถูกต้องครับ
โอเค ด้านข้างเหมือนกันหมดเลยเนาะไม่ต่าง
นะครับ ครับ ก็คือมีไฟเลี้ยวมาที่กระจกเหมือนกันนะครับ
ครับกุญแจก็จะเป็นตัวอีโมละมี keyless
ใช่มี keyless
กดที่มือจับได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
เวลากุญแจอยู่ที่เรา
ถูกต้องแล้วก็มือจับเนี่ยก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับถ้าอย่าง
ก็คือเหมือนตัว Z
เหมือนตัว Z ถ้าเป็นตัว Highlander ธรรมดาเนี่ยมือจับมันจะเป็นโครเมียมในเกรดยกสูง
อ๋อ X Series ก็คือจะต่างตรงที่ว่า
จะต่างกันจะต่างกัน
คุมโทนกับสีเดียวตัวรถไปเลย
คุมโทน ใช่ใช่ครับ แล้วก็
มีบันไดข้างเหมือนเดิม
บันไดข้างก็เหมือนเดิมแล้วก็มาสี ตัวรถเลย
โอ้แต่มีไฮไลท์ด้านหลังที่ว่าเป็นชุดแต่งที่ว่าเพิ่มเข้ามาในตัว
ไฮไลท์ ใช่
X Series ตัวนี้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ตัวนี้ใน X Series ก็จะคือมี roll bar มาติดกับรถเขาอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้ดูด้านข้างดีกว่า
ใช่
จริงๆต้องบอกว่าลูกค้าที่ออกตัวยกสูงไปเนี่ยอยากติด roll bar กันเยอะแต่ว่า
เยอะ
roll bar ส่วนใหญ่ถ้าเป็นติดของด้านนอกเนี่ยก็จะไม่ใช่ของแท้โรงงาน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถ้าใครอยากได้ของแท้โรงงานก็คือต้องเป็นรุ่น X Series เท่านั้น
X Series ใช่ถูกต้องนะครับ ด้านข้างก็มี
ก็คือเข้ารูปแบบนี้เลย
ใช่
อ่ะต่อเลยครับ
ด้านล่างก็มีสเกิร์ตผ้ามาถึงข้างหลังนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็กันชนเหมือนเดิม
ละยาวมาเลย
ยาวมาเลยยาวมาเลย
โอเคอ่ะมาดูถัดมาด้านหลังนิดนึงครับ
ถัดมาก็สติกเกอร์นะครับ ด้านท้าย
คงเอกลักษณ์เหมือนเดิม
ใช่เอกลักษณ์เหมือนเดิมก็เปลี่ยนลายมาให้เข้ากับด้านหน้านะครับ
X Series
เป็นลายตาราง
โอเคแล้วก็มีกล้องมองถอยเหมือนกัน
นะครับ มองถ่ายแบบ built-in
ก็คือ ภายในเนี่ยถ้าอ้างอิงแล้วเทียบแบบเกรดตัวไหนไว้ครับ
จริงๆ ภายในเนี่ยคือเทียบกับตัว Z เลย แต่ว่าตัวนี้เขาก็ตกแต่งพิเศษสำหรับ
ตัว Z
X Series โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีเพิ่มปุ่ม Push Start มาให้
อ๋อก็คือง่ายๆเหมือนยกเกรด Z มาใส่ชุดแต่งแต่ว่าเพิ่มตัว
ยกเกรด Z มาใส่ชุดแต่งใช่
Push Start เข้ามาให้แล้วก็ตัวกุญแจ
Push Start เข้ามา ตัวกุญแจ
ที่แตกต่างกัน
ถูกต้องถูกต้องครับ
นอกนั้นก็คือยังคล้ายๆกันไม่แตกต่างกันมาก
คล้ายๆกันคล้ายๆกันใช่ครับ
ไฟท้ายเหมือนเดิม
ไฟท้ายเหมือนเดิม
แล้วก็กันชนเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าว่าที่ว่าต่างอะไรกันบ้างไปครับ
ภายใน ใช่ นะครับ ครับปอนมาต่อที่ภายในครับ
โอเค โอ
ตัวนี้
้
ใช่ อันนี้ก็คือดีไซน์ที่เขาตกแต่งมาสำหรับรุ่น X Series
ก็คือจะเป็นคอนโซลหุ้มหนังแล้วก็เดินตะเข็บแดง
หุ้มหนัง เดินด้ายสีแดงใช่
จะเห็นได้ว่าแบบเดินแดงทั้งแบบด้านหน้าด้านข้างพวงมาลัย
รอบคัน
ตัวพวงมาลัยนี่ก็คืออีซูก็สีแดง
โลโก้แดงใช่
เดี๋ยวพาดูก่อนดีกว่าอย่างตัวด้านซ้ายอะครับตัวคอนโซลเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเดินดำเงามาใต้คอนโซลตัวรูปตัว
ดำเงาตรงนี้ใช่ไหม
X ที่มุมด้วย
นี่ตัวนี้ก็คือเพิ่มเข้ามา
ที่ใส่เพิ่มเข้ามาต้องบอกว่าด้านในเนี่ยดำเงาทั้งหมดเลย
มีมาใน ใช่
ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ X Series โดยเฉพาะ
ใช่ดูให้มันสปอร์ตเนาะสปอร์ตใช่นะครับ
ดูสปอร์ต ตัวเกียร์อย่างเมื่อกี้ที่บอกคืออันนี้เป็นเกียร์ออโต้
ออโต้ใช่
แล้วก็ถ้า manual เหมือนกันเลย
เหมือนกันเหมือนกันต่างแค่เกียร์แค่นั้นเองนะครับ
ต่างแค่เกียร์ แต่อันนี้มันรถมันดูมืดๆเพราะอะไรครับแบบภายใน
เพราะว่านี่ครับ ถ้าใน X Series ตกแต่งพิเศษเขาจะบุหลังคาเขาจะเป็นสีดำ
อ๋อถ้าเป็นตัวเกรดแบบ Z ตัว ZP ก็คือจะเป็น
จบ เป็นครีมออกขาวๆสีเบจใช่นะครับ
สีเบจ แล้วตัวเบาะล่ะครับตัวนี้
ตัวเบาะตัวนี้ก็คือเพิ่มมา MY23 เราเป็นคูแม็กละ
คูแม็กก็คือตั้งแต่เกรด Z ขึ้นมาแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเอกลักษณ์เดินด้ายแดง
เกรด Z ขึ้นมาเป็นคูแม็กหมดเลย เดินด้ายแดงนะครับ
แต่ถ้าเกรด Z ZP M จะเป็นด้ายดำ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
โอเคอันนี้คือความต่างนะครับ
ความต่าง
แล้วก็นอกนั้นมีตรงไหนอีกที่แบบตัว X Series ที่เป็นเอกลักษณ์
นี่ด้านเห็นด้านซ้ายนี้คือระบบ Push Start ของเขานะครับที่มันมีมาใช่
ระบบ Push Start ที่แตกต่างจริงๆถ้าเป็นเกรดมาตรฐานเนี่ยต้องเป็น
ใช่
ZP ถึงจะเป็น Push Start ถ้าเป็นเกรด Z ก็ยังเป็นกุญแจบิด Start อยู่
ใช่ถูกต้อง ใช่แล้วตัวนี้ก็คือกุญแจแล้วก็เป็นกุญแจแบบนี้แหละ
ที่เมื่อกี้เราบอกที่เป็น Immobilizer
ใช่
ตัวกุญแจนะครับ
ตัวนี้ นะครับ
สังเกตเห็นว่าแบบตัวเรือนไมล์อ่ะมันจะมีรูปตัว X ด้วย
มีใช่
แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานี่คือจะไม่มีถูกไหม
ไม่มีครับไม่มีตัวนี้ก็คือเป็นเรือนไมล์ของเขาแล้วก็จะมีแถบสีแดงล้อมรอบหมดเลย
โอ้ก็คือจะสวยมากก็มีสำหรับแค่ X Series อย่างเดียว
X Series เท่านั้นใช่
ก็คือมีทั้ง3สีเลยถูกไหมครับเรือนไมล์แบบนี้ภายในแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ ภายในแบบนี้ใช่
ก็คือมีสีเทาแบบนี้เทาแลมโบมีสีดำแล้วก็สีขาวมุก
ครับ ใช่ ขาวมุกถูกต้องนะครับ
โอเคถ้าขาวมุกคือต้องบวกเงินเพิ่ม
7,000 บาท
7,000 บาทนะครับโอเคนอกนั้นก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
ไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับ
ใช่ ครับ
อ่ะมาเดี๋ยวดูด้านนอกกันมีตรงไหนที่ใครสนใจอยากสอบถามตรงไหนนะครับเปรียบเทียบรุ่นรถยังไงคอมเมนต์บอกกันไว้เดี๋ยวเรามาทำรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมคันนี้กันดีกว่าสำหรับที่ใครดูมาจนจะจบละ
โอเค ครับ ครับ
สรุปง่ายๆครับจริงๆตัว X Series เนี่ยคือเหมือนเอาตัวเกรด Z นะครับมาอัปเกรดชุดแต่งเติมหน้าตาให้มันดูสปอร์ตขึ้นดูเป็นเอกลักษณ์ของ
ใช่ ถูกต้อง
X Series
ใช่ครับ
นะครับก็จะเพิ่มชุดสเกิร์ต หน้าหลัง roll bar สติกเกอร์แล้วก็ภายในดำแดงแล้วก็ด้านหน้ากระจังหน้าดำแดง
ใช่ ใช่
นะครับตัวนี้ก็คือสรุปราคานะครับคันนี้อยู่ที่ 992ถ้าเป็นสีขาวมุกบวกเพิ่ม 7,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาที่ไม่ใช่เกียร์ออโต้
ใช่ ครับ
ก็ลดราคาไปเลย 40,000 บาทนะครับค่าเกียร์แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากออกรถนะครับตัวนี้ตอนนี้เราทำโปรออกรถเท่าไหร่ครับตัวนี้
40,000 ใช่ ครับ 49,000 บาทนะครับตัวนี้ออกรถเริ่มต้นใช่
เริ่มต้นนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบเอ้ยอยากผ่อนน้อยกว่านี้นะครับก็อาจจะดาวเยอะขึ้น
เริ่มต้นเริ่มต้น ใช่
นะครับยังไงถ้าใครตั้งงบไว้เท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันเดี๋ยวเราทำแคมเปญส่งให้ทีหลัง
ส่งรายละเอียดไปให้ได้
นะครับเดี๋ยวเราถ้าใครสนใจอยากมาดูรถต้องมาได้ที่ไหนบ้างครับของเรา
ก็คือของเราอีซูซุนครหลวงพระราม2 นะครับสำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่พระราม2
ครับ อยู่ที่พระราม2เลยของเรามีทั้งหมดแบบ7สาขาเนาะเรามีที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็มี ธัญบุรี
ไล่นอกเมืองก็จะมีธัญบุรีนะครับนวนครแจ้งวัฒนะอุดมสุข
ครับ ครับ ครับ
นะครับเอกชัย
เอกชัยบางบอน
รัตนาธิเบศร์แล้วก็พระราม 2นะครับทั้งหมด7สาขา
ครับ พระราม 2ที่เรา ครับ
ใครใกล้ที่ไหนอยากดูรถที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
ครับ
นะครับโอเคยังไงใครอยากให้ทำรีวิวพาดูรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันไว้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำตามคำขอเลย
ครับ โอเค
ใครดูแล้วชอบนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ารุ่นอะไรไปดูกัน
ครับ ครับ